ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันบวกลบคูณหารนะครับ ฟังก์ชันนะครับตัวย่อก็คือ fx นะครับ ถ้าใน1ข้อเนี่ยมันมีฟังก์ชันหลายๆตัวนะครับเราก็จะมักจะเจอ ในรูป fx gx แล้วก็ hx รวมกันนะครับ ในโจทย์นั้นๆเนาะ เขาบอกว่าฟังก์ชันนี้ก็คือชุดคำสั่งนะครับ ที่ใช้สำหรับดำเนินการหรือว่าคำนวณค่าบางอย่างนะครับ อาจจะดูงงๆเนาะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น ตู้เครื่องดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติน่ะ อันนั้นนะครับ ก็เปรียบเสมือนฟังก์ชันเนาะก็คือ ตู้เครื่องดื่มเนี่ยมันรอเราที่จะหยอดเหรียญแล้วก็ป้อนคำสั่งใช่ไหมพอเราป้อนคำสั่งปุ๊บมันก็จะให้น้ำที่เราต้องการออกมาใช่ปะ ฟังก์ชันก็เหมือนกันนะครับฟังก์ชันก็เปรียบเสมือนตู้ เครื่องดื่มนั่นแหละนะครับที่รอเราป้อนค่าเข้าไปแล้วมันก็จะให้คำตอบเราออกมานะครับเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูเนาะอย่างเช่น fx เนี่ยเห็นไหมเอานี้ก่อนก็ได้นะครับ fx นะครับ เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x เนาะ ถ้าเราให้ x เท่ากับ1ถ้า x เท่ากับ1นะครับ fx จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ fx เราจะเท่ากับ1กำลังสองลบ2คูณ1ใช่ปะแทน1เข้าไปใน x เนาะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ฮะ1ลบ2เท่ากับลบ1นะครับแต่ถ้า x เท่ากับ2อ่ะ ถ้า x เท่ากับ2นะครับ fx ก็จะเท่ากับ2กำลังสองลบกับ2คูณ2ใช่ปะ ก็คือ4ลบ4เท่ากับ0นะครับ นี่แหละฟังก์ชันนะครับก็คือ ชุดคำสั่งที่รอดำเนินการนะครับรอเราป้อนค่าเข้าไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเนาะตัวอย่างวิธีการทำนะครับเขาให้ fx มานะครับเท่ากับ x กำลังสองลบ 2x แล้วก็ gx เท่ากับ x ลบ3นะครับ อย่างพี่บอกนะครับโจทย์1ข้อเนี่ยถ้าเราเจอฟังก์ชันหลายๆตัวเนี่ยเขาจะเขียนในรูป fx แล้วก็ gx นะครับถ้ามี2ตัวเนาะก็คือจะไม่ซ้ำกันเนาะจะไม่เอา fx 1 หรือว่า <laughs> fx 2 อย่างนี้นะครับเนาะ ถ้ามี 3 ตัวก็จะเป็น hx เพิ่มเข้ามานะครับ โอเค ในข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบวกเนาะ เรื่องของการบวกนะครับเขาบอกว่าจงหา fx บวกกับ gx เมื่อ x เท่ากับ 3 นะครับ ในตัวอย่างเมื่อกี้ที่พี่พาทำให้ดูนั้นก็คือ เอาแค่ฟังก์ชันเดียวมาเนาะแล้วก็แทนค่า x เข้าไปนะครับใช่ป่ะ แต่เนี่ยเราต้องจัดการฟังก์ชันก่อนนะครับแล้วค่อย แทน x เข้าไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น fx ของเราบวก gx นะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะ fx ก็คือ x กำลัง2ลบ 2x ใช่ไหมครับ ใส่วงเล็บให้มันด้วยนะ บวกกับ x ลบ3นะครับ โอเค ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะเปิดวงเล็บก็จะเป็น x กำลัง2ลบ 2x บวก x ลบ3เนาะพอเราเปิดวงเล็บใช่ไหมครับ อันนี้สามารถทำอะไรกันได้ไหมครับทำได้เนาะ ตัวแปรเหมือนกันเลขยกกำลังเหมือนกันนะครับบวกลบกันได้เนาะ ก็จะเท่ากับ x กำลัง2ก็ดึงลงมาเลยนะครับลบ 2x บวก x ลบ2บวก1เหลือลบ1เนาะจะเป็นลบ x นั่นเองนะครับ ลบ3เนาะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคจากนั้น อันนี้คือฟังก์ชัน fx บวกกับ gx จากนั้นเราก็แทนค่า x เข้าไปเนาะ แทนค่า x เข้าไปในฟังก์ชันนี้เนาะ เมื่อ x เท่ากับ3นะครับ ก็ได้3ได้เท่ากับ3กำลัง2ลบ3ลบ3ใช่ป่ะ3กำลัง2เท่ากับ9ใช่ไหมครับ9ลบ3ลบ3ได้ลบ6ใช่ป่ะ โอเคก็จะเท่ากับ9ลบ6เท่ากับ3นั่นเองนะครับ นี่นะครับ โอเคข้อแรกเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เนาะบวกลบกันธรรมดาเนาะ ต่อไปข้อ2นะครับข้อ2จะเกี่ยวข้องกับการคูณแล้วนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายคูณเนาะ เขาว่าจงหา fx คูณ gx เมื่อ x เท่ากับ1นะครับ โอเค วิธีทำก็คือ fx คูณ gx เท่ากับ fx เราเท่ากับเท่าไหร่ครับ x กำลัง2 x กำลัง2ลบ 2x คูณอยู่กับ gx ก็คือ x ลบ3นะครับ วิธีการคูณก็คือ คูณกระจายเนาะถ้าเป็นวงเล็บแบบนี้เนาะ คูณกระจายเข้าไปนะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่เนาะก็นี่เนาะประมาณนี้ เอาตัวแรก x กำลังสองคูณกับ x ได้ x กำลังสามใช่ปะเป็นบวกด้วยเนาะ x กำลังสอง คูณกับลบ3ได้ ลบ 3x กำลังสองนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปลบ2นะครับ ลบ2คูณกับ x นะครับ ลบ2คูณกับ x ได้ ลบ 2x กำลังสองใช่ปะ ต่อไปลบ2คูณกับลบ3ลบลบเป็นบวกนะครับ3 2เป็น 6x ประมาณนี้เนาะ โอเค จากนั้นก็ ทำการจัดรูปนะครับอันนี้ ตัวแปรเหมือนกันนะครับเครื่องหมาย เลขชี้กำลังเหมือนกันนะครับสามารถบวกลบกันได้เนาะ โอเค x กำลังสามทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็ดึงลงมาเลยนะครับ ลบ3ลบ2เท่ากับลบ5ใช่ไหม x กำลังสองนะครับ บวก 6x นะครับโอเค เสร็จแล้วเนาะอันนี้คือฟังก์ชัน x fx คูณกับ gx จากนั้นก็แทน x เท่ากับ1นะครับแทน x เท่ากับ1ลงมาเนาะใส่สมการนี้ใช่ไหม เมื่อ x เท่ากับ1นะครับ เท่ากับ1กำลัง3ลบ5คูณกับ1ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ6คูณ1นะครับเท่ากับ1ลบ5ใช่ไหมบวก6โอเค1ลบ5เหลือลบ4ลบ4บวก6เหลือ2นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะการคูณเนาะ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับก็คูณแจกแจงเข้าไปนะครับง่ายๆเนาะ โอเค ต่อไปข้อ3ครับข้อ3จะเริ่มวิเคราะห์แล้วนะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ fx เนี่ยเท่ากับ 3x บวก2นะครับ และ fx คูณ gx เนี่ยเท่ากับ 6x กำลัง2บวก 5x ลบ6นะครับ เขาให้หา gx ทำยังไง เรารู้ fx ใช่ปะเรารู้ว่า fx คืออะไรใช่ไหม เนี่ยเรารู้ว่าคืออะไรนะครับเราก็เอาอันนี้ มาแทนที่ตัวนี้ใช่ปะ สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือตัวนี้ก็คือการแก้สมการ ทั่วไปใช่ปะ การแก้สมการทั่วไปเลยใช่ปะ เรามาลองดูนะครับ เขาบอกว่า fx คูณกับ gx นะครับ เท่ากับ 6x ใช่ไหม 6x กำลัง2บวก 5x นะครับลบ6ก็คือยกตรงนี้มาก่อนนะครับยกตรงนี้ลงมาเนาะ จากนั้นเรารู้ว่า fx เท่ากับเท่าไหร่ใช่ปะ เรารู้ว่า fx เท่ากับเท่าไหร่ใช่ปะ เราก็ทำการ เอา fx เนี่ย มาแทนใส่ อันนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ 3x ลบ2นะครับ คูณอยู่กับ gx ใช่ไหม เท่ากับ 6x กำลัง2บวก 5x ลบ6เราจะมอง gx เป็นตัวแปรหนึ่งเนาะก็เปรียบเสมือนการแก้สมการ1ตัวแปรใช่ปะ เรามองว่าเป็นตัวแปรนะ มองว่าเป็นตัวแปร นะครับ จากนั้น เราก็จะให้ตัวแปรเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหม ให้อันนี้พยายามอันนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เราก็ ย้ายนี้ไปฝั่งขวาให้หมดนะครับ อันนี้คูณใช่ไหม คูณย้ายไปก็จะเป็นหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น gx ของเรานะครับ เท่ากับ 6x กำลัง2บวกกับ 5x ลบ6ทั้งหมดเนี่ยหารอยู่กับ 3x ลบ2นะครับ พยายามจัดรูป อันนี้เนี่ย เราลองแยกตัวประกอบไหม ลองแยกตัวประกอบนะครับ 6x เนาะ บวกกับ 5x ลบ6นะครับ อันนี้คือ การแยกประกอบ ผู้นามดีกรี2ใช่ไหมตัวแปรเดียวใช่ไหมครับ ใครที่ยังไม่ดูนะครับไปดูนะครับคลิปย้อนหลังนะครับ โอเครูปทั่วไปก็คือเราต้องทำแบบนี้ก่อนใช่ปะ x บวก m ใช่ไหม คูณอยู่กับ x บวก n ใช่ไหมครับเราก็หา m หา n มาเติมใช่ไหม ก็คือหายังไงนะครับ อะไรคูณกันเท่ากับ6แล้ว บวกลบกันเท่ากับ5เนาะก็คือ2กับ3ใช่ปะ เติมไปเลยนะครับ2กับ3นะครับแน่นอน2คูณ3เป็น6 2บวก3เป็น5นั่นเอง เครื่องหมายนะครับเครื่องหมายอันนี้เป็นลบเนาะ อันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวก ทำยังไงล่ะทีเนี้ย มันคูณกันใช่ไหมครับมันคูณกันถ้าลบคูณลบเนี่ยจะเป็นบวกใช่ปะ ถ้าลบคูณกับบวกก็จะเป็นลบใช่ไหมแสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยติดลบอยู่นะครับ เราจะให้ตัวอะไรติดลบดีนะครับ ลองให้2ติดลบดูป่ะ2ติดลบอันนี้เป็นบวกใช่ป่ะโอเค แต่ว่าอย่าลืมว่าอันนี้นะครับ พจน์ข้างหน้าเนี่ย เป็น6เนาะไม่ใช่1นะครับเพราะฉะนั้น x ตรงนี้เนี่ย จะต้องไม่ใช่1นะครับ เราก็ต้อง ทำเหมือนกันนะครับ แยกตัวประกอบเหมือนกันนะครับ อะไรคูณกันได้6ก็คือ2กับ3ใช่ปะ เราจะให้อะไร2อะไร3นะครับ ให้เป็น3ป่ะ3คูณ2เป็น6เป็น 6x ใช่ไหมครับ ประมาณนี้เนาะ ตรวจคำตอบดูป่ะลองตรวจคำตอบเนาะ 3x คูณ 2x ได้เท่ากับ 6x กำลัง2 3x คูณกับ3ได้ บวก3 3 9 9x ใช่ไหมครับ 9x ใช่ป่ะโอเคนะครับ ต่อไปลบ2คูณกับ 2x เท่ากับลบ 4x ใช่ไหมครับ ลบ2คูณกับบวก3เป็นลบ6ใช่ป่ะ อันนี้สามารถทำอะไรกันได้บวกลบกันได้ใช่ไหมเท่ากับ 6x กำลัง2ลบบวก9ลบ4ได้บวก5นะครับบวก 5x เนาะลบ6นะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเรา ไม่ใส่3กับ2เข้ามาเนี่ย ผิดเลยใช่ไหม ผิดเลยนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆต้องเช็คคำตอบด้วยเนาะในการทำเนาะ โอเคนะครับ เราแยกได้แล้วก็คือ 3x ลบ2กับ 2x บวก3นะครับ เท่ากับ 3x ลบ2คูณอยู่กับ 2x บวก3นะครับ ส่วนด้วย 3x ลบ2นะครับ เห็นอะไรคุ้นๆไหมเหมือนกันใช่ไหมพจน์นี้ใช่ไหม เหมือนกันนะครับอันนี้มันคูณกันด้วยเนาะคูณกันสามารถตัดกันได้เลยนะครับถ้าเป็นบวกลบกันเนี่ยไม่ได้นะถ้าเป็นบวกลบกันเนี่ยตัดไม่ได้นะครับ โอเค ก็จะเท่ากับอันนี้เป็น1เนาะเป็น1เท่ากับ 2x บวก3นั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบเนาะคำตอบ gx นะครับ ลืมนะครับลืมดึง gx ลงมาด้วยนะครับ gx เท่ากับ 2x บวก3นั่นเองนะครับ โอเคลองตรวจคำตอบปะ ลองตรวจคำตอบนะครับ ตรวจคำตอบยังไงฮะ เขาบอกว่า fx คูณ gx เท่ากับพจน์นี้ใช่ไหมถ้าเราเอา gx ที่เราได้เนี่ย ไปคูณกับ fx เนี่ย จะต้องได้เท่ากับค่านี้นะครับ นะครับลองดูนะครับ fx คูณกับ gx นะครับ เท่ากับ 3x ลบ2ใช่ไหมคูณอยู่กับ 2x บวก3นะครับ โอเค 3x คูณกับ 2x เป็น 3 2 6 6x นะครับ 3x คูณ3เป็น 339 บวก 9x วันนี้เป็นกำลังสองเนาะลืมนะครับ x 3x คูณกับ 2x ก็ได้ 6x กำลังสอง3คูณ2เป็น 6 x คูณ x เป็น x กำลังสองใช่ไหมลบ2คูณกับ 2x ก็จะเป็นลบ 4x นะครับลบ2คูณ3ลบ2คูณ3ก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะลบ2คูณ3ลบ6นะลบ6นะครับ2 3 6ลบ6นะครับอันนี้ก็ทำอะไรกันได้เหมือนกันนะครับก็เหลือ 6x กำลังสองบวกกับ 5x ลบ6นั่นเอง ตรงไหม ตรงนะครับแสดงว่า gx เท่ากับ 2x บวก3นี้ถูกต้องนะครับ โอเค เรื่องฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงเนาะนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากครับ ขอขอบคุณครับ